นี้ พระคุณเจ้าอยากทราบว่าที่ อยากวางแนวไว้เนี่ยปฏิบัติอย่างไรคะ
ครับ เดี๋ยวขอพูดเปรียบเทียบกับที่โยมได้พูดสักหน่อยหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่ว่าจะมีการฝึกอบรมต่อนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เปรียบเหมือนกับว่าการฝึกอบรมนี่ก็เหมือนกับนำอาหารรสเลิศนะครับมาใส่ในจานเพื่อจะรับประทาน
ค่ะ ค่ะ
แต่อาหารรสเลิศนั้นต่อให้รสเลิศอย่างไรก็ตามนะครับหากจานที่ไปใส่เป็นจานสกปรก
อืมอืมอืม
ต่อให้อาหารรสเลิศราคาแพง ทานเข้าไปก็ท้องเสีย
อืม
นะครับก็ทำให้เสียสุขภาพได้ นั้นก่อนที่จะ เอาอาหารรสเลิศ เรามาล้างจานกันก่อนไหม ล้างไม่ใช่แค่สะอาดแค่เปล่าล้างแบบกำจัดเชื้อโรคเลย
อืม
นะครับแล้วอาหารนั้นก็จะรับประทานได้อย่าง ถูกลักษณะและก็มีประโยชน์ต่อร่างกายก็ถ้าแบบนี้ก็แล้วกันนะเชิญก่อน
ค่ะพระอาจารย์คะ อยากจะถามว่าจะ เต็มของพระอาจารย์จะใช้สักกี่วันดีคะ
ถ้าโยมถามอาตมาแบบนี้นะแสดงว่าโยมปล่อยเต็มที่นะ
ค่ะ
อาตมาก็จะเต็มที่นะ ตามหลักสูตรนะครับตามหลักสูตร ถ้าจะให้ได้ผลนะ เอางี้เลยถ้าให้บรรลุธรรมนะ7 ปี นี่ตามคัมภีร์เลยนะ ตามพระไตรปิฎกนะครับแต่สำหรับผู้ที่พอเห็นธรรม
ค่ะ อ่า
อย่างที่อาตมาไปศึกษาไปเรียนมาเนี่ย7 เดือน นะ
ท่านนี่เป็นไรวิดีโอ
แต่ถ้าเกิดไม่เอาถึงขั้น เห็นธรรมนะครับแต่ว่าพอเข้าใจชีวิต
ค่ะ
นะพอเข้าใจชีวิต7
ค่ะ
พอเข้าใจชีวิตว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไมอยู่ไปเพื่อ อะไรที่การทำงานทุกอย่างเนี่ยเป้าหมายที่ควรจะเป็นเป้าจริงๆนอกจากรวยนอกจากลูกเรียนสูงเนี่ยมันมีอะไรอีก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คงจะเป้าหมายนั้นเอาสัก7 วันเพื่อรู้ชีวิต
ค่ะ
นะ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวทุกคนแชร์ไอเดียกันนะคะ7 วันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงเป็นช่วงเวลาใช่ไหมคะพระอาจารย์คะคงเป็นช่วงเวลา
แต่ปัญหามันก็มีอีกว่า
เวลา ไม่สามารถติดต่อกันได้ทั้ง7วัน
พูดง่ายๆคือ
ต้องเป็นช่วงๆ
ที่มาปฏิบัติเพราะถูกสั่งมาไม่ได้ปฏิบัติเพราะอยากปฏิบัติ ถ้าจะให้ดีนี่ สร้างความอยากปฏิบัติสัก3 วันก่อนแล้วค่อย7 วัน พอเข้าใจไหม อบรมกันสัก3 วันก่อนแล้วอบรม3 วันแล้วใครต้องการปฏิบัติแบบไม่ต้องบังคับ ให้สมัคร7 วัน แต่ว่าพอผู้บริหารมองก็คือต้องสมัครทั้งหมดแหละ เดี๋ยวจะเอาทีเดียวหรือว่าจะเอาเป็นส
เอาแค่ดวงตาดวงใจเห็นธรรมก็น่าจะเอาให้สนิมหลุดอะค่ะสนิมที่มันเกาะอยู่เอาหลุดเนี่ย7
องขั้นแบบนี้
วันนี่ก็โอเคนะแต่ว่า 7 วันเนี่ยอาจจะมีช่วงเวลานะคะเพราะว่า
ถ้างั้นก็7 วัน
ทุกคนก็ได้ทำงานด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเวลาเนี่ยจะให้ทาง GM และหัวหน้าเนี่ยช่วยสรุปว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมว่าช่วงวันไหนเวลาไหนหรือว่าจะเป็นต่อเนื่องคะพระอาจารย์
แต่ ถ้า7 วันนะ
ค่ะ
ไม่ทำอะไรเลยครับแม้แต่ผ้ายังเกือบไม่ต้องซักเองเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย7 วัน ปฏิบัติอย่างเดียว นั่นแหละ
ถ้าเป็น
จึงจะได้ผลนะ เพราะ
ถ้า
คือในเมื่อทำแล้วก็ให้มัน
เราจะติดขัดไหมฮะ ติดขัดใช่ไหมคะ
ดีไปเลย
มันจะต้องในขณะเดียวกันเป็นอย่างนี้พระอาจารย์ค่ะ
ติดขัดเรื่องเวลาเรื่องเวลา
ถ้าติดขัดเราก็ส่งตัวแทนมาก่อน
มันจะอยู่ใน
อย่า